สวัสดีค่ะ ร้านไมแคตัสลพบุรีนะคะ
แม่แกไม่แม่แกแม่แกไม่ไม่
มีลูกค้ามาเหมานะคะ English Red ผสม แอล บี แท้นะคะ
จำต้นของตัวเองได้ใช่ไหมคะ ใส่รวมไปนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวไม่ได้เลี้ยงด้วยกันเหรอ
ฮะ
เลี้ยงคนละโรงเหรอ
เลี้ยงคนละโล
อ๋อ
วันนี้คืนก็ด่ากันว่าเมล็ดอันเนี้ยกูซื้อมา
ใช่ไหม
ใช่
ไม้สวยๆที่ร้านไม้แคตัสลพบุรีนะคะ ไม้สวยๆที่ร้านไม้แคตัสลพบุรีนะคะ
มันจะผสมไปเลย
อืมแล้วก็แบบอุ้ยแต่เกสรมันเสียไปเยอะแล้วอะ
เนี่ยที่มันดำเนี่ยนะ
ใช่เกสรดำคือใช้งานไม่ได้
แวะมาเลือกซื้อเลือกชมได้นะคะ
ไม่ไม่ไม่แต่คือเอา
ไม่ขาวก็เหลือง
ยิมโนด่างสวยๆค่ะ
เอาแล้วมันแล้วถ้าเรา
ตัวอื่นมาใส่
อย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ถ้าเอาตัวอื่นมาได้
คือเราไม่เอาตัวแต่เราเรามีตัวอื่น
เออได้
แอตโตลูกซูเปอร์วีนะคะ
ดินยังเปียกอยู่ไม่อยากรู้
ไปลุ้นวีได้เลยนะคะ มีมากมายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ
ใหญ่กว่าตัวเนี้ย อันนี้คือมันใหญ่
แวะมาชมได้ที่ร้านไมแคตัสลพบุรีนะคะ อยู่ที่หลังสวนสัตว์ลพบุรีนะคะ ตลาดต้นไม้หลังสวนสัตว์ลพบุรีค่ะ ติดไฟแดงสะพานหกนะคะ คามิเน่ก็มีนะคะ มีไม้หลากหลายให้เลือกชมนะคะ แม่ค้าถ่ายให้ชมนะคะ มีนมพันเต้านะคะ ขึ้นสมอง เรนโบว์ก็มีนะคะ นกฮูกกำลังติดตุ่มดอกนะคะ กำลังบานนะคะ ดอกสีชมพูนะคะ นกฮูก กีบมะเฟืองเงิน กีบมะเฟืองทอง และกระบองทองนะคะ ขนนกขาวนะคะ ฟอร์มกอสวยมากค่ะกระถางนี้ มีขนนกร่มด้วยนะคะ ขนนกร่มนะคะ มะพร้าวทะเลทรายด่างนะคะ ม้าลาย ขนนกเหลือง แมมชูแมนนะคะ แมมแม่เฒ่า และอีกมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แวะมาเลือกซื้อเลือกชมได้นะคะ ที่ร้านไม้แคคตัสลพบุรีนะคะ ตลาดนัดต้นไม้หลังสวนสัตว์ลพบุรีค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ